สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอฤทธิ์ผ่าดาว รายการดูดวงชะตา Metaverse ยูทูบ ดอท คอม ดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศี ดูดวงตามวันเกิด ดูดวงตาม สิบสอง ปีนักษัตร ตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์และโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว คำพยากรณ์ดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการวางแผนชีวิตของท่านในทุกๆด้านให้ดีที่สุด และโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาล บูชามหายานวัตถุมงคล ช่วยปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น ให้เป็นมหารวยเรียกทรัพย์ โชคลาภในทุกๆด้าน ทั้งในด้านของการงานการเงินความรัก และผ่าดาวเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวัน บริการด้านอื่นๆนะครับ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ดูฤกษ์ออกรถ ดูฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ดูฤกษ์เปิดร้านค้ากิจการ ดูฤกษ์แต่งงาน ดูฤกษ์ผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ดูเลขมงคล ดูบ้านเลขที่ และศาสตร์แห่งตัวเลขต่างๆ เลขศาสตร์ และในช่องรายการนี้ก็จะมีรายการพิเศษ การดูดวงชะตาต่างๆ ดูดวงชะตารายเดือน ดูดวงชะตารายวัน ดูดวงชะตารายสัปดาห์ เช็คดวงชะตา สิบสอง ราศี หมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคใหญ่ในชนสาล้านล้าน พยากรณ์คำนวณศาสตร์แห่งตัวเลขที่จะนำโชคลาภให้ทั้ง สิบสอง ราศี รายการหมอฤทธิ์ผ่าดาวอาถรรพ์ซึ่งจะพยากรณ์เกี่ยวข้องกับความเชื่อความศรัทธาและเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์ต่างๆ รายการหมอฤทธิ์ผ่าดาวหาความจริง ซึ่งจะพยากรณ์คำนวณจากดวงดาวบนท้องฟ้า และเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ ในกระแสสังคมโลกโซเชียล ซึ่งยังมีข้อสงสัยหาข้อเท็จจริงไม่ได้ ตามหลักระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว ก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดขอบคุณ เพื่อสนับสนุนช่องรายการให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ อาจารย์ขายที่ดินนะ หกสิบเจ็ด ไร่ สอง งาน เก้าสิบสาม ตารางวานะครับ แล้วก็ที่ดิน เก้า ไร่ สาม งาน ห้าสิบสาม ตารางวานะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นะ เออ นะครับ ในดวงชะตา ในคลิปนี้จะพยากรณ์เกี่ยวข้องกับดวงชะตา สิบสอง ปีนักษัตร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ นะครับ เออ นะ ถ้าเป็นตุจีนเขาก็จะนับช่วงกุมภาพันธ์นะครับ แต่ถ้าเป็นตุไทยก็นับจากหลัง อ่า เมษาไปแล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นตุไทยนะ ในดวงชะตานะครับ ก็คือเป็น ปีแห่งกระต่ายนะครับ เออ ปีเถาะนะ ปีกระต่าย นะ ก็ถือว่าเป็นกระต่ายน้ำนะครับ คือในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะ เออ คือถ้าในด้านดีเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องเอาดวงชะตาของแต่ละคนเนี่ยมาให้อาจารย์ดู ว่าโดยพื้นฐานดวงคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ถึงจะบอกได้นะ อันนี้อาจารย์ก็จะบอก อ่า โดย อ่า รวมแล้วกัน นะครับ คือถ้าดวงชะตาคุณดี นะครับ ถ้าน้ำที่มาหาคุณเนี่ยนะ เป็นน้ำที่ดีโชคลาภ อุดมสมบูรณ์นะ มีเงินมีทอง มีความร่มเย็นเป็นสุขดีเนี่ย คุณก็จะดีตลอด ทั้งปีนะครับ ในดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ถ้าดวงชะตาคุณไม่ดีเนี่ย คุณอาจจะได้ได้น้ำที่ไม่ดีมา น้ำเน่า สาดใส่คุณเปียกโซก โดนใส่ร้ายป้ายสี นะ นู่นนี่นั่น มีมลทิน มีเรื่องวุ่นวาย มีความทุกข์นะ มีเรื่องน่าอับอายต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้น เพราะฉะนั้นคุณก็หาโอกาสที่จะมาดูดวงชะตาอาจารย์สักครั้งหนึ่ง อาจารย์ก็จะได้ดูดวงชะตาให้กับคุณไปได้อย่างเต็มที่ นะครับ ทั้งในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ นะ แล้วก็ในเรื่องของ อ่า สิทธิวิชามหาเวทดูดาว นะ ศาสตร์แห่งเบญจธาตุนะครับ แล้วเคล็ดลับ เคล็ดลับในเรื่องของการเสริมดวงชะตาต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นใน ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะบอกถึงเคล็ดลับนะครับ ให้ทั้ง สิบสอง ปีนักษัตรเลยนะครับ แต่คุณจะได้สามารถที่จะได้รู้สามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้นะครับ ในดวงชะตา แล้วถ้าท่านใดนะครับสนใจที่จะเสริมดวงชะตานะครับ ในด้านของโชคลาภนะ แก้ปีชงนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ คุณก็สามารถที่จะบูชามหายานพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ของอาจารย์ได้ นะครับ มหายานนี้สามารถแก้ปีชงได้ทั้ง สิบสอง ปีนักษัตรนะครับ ถือว่าเป็นมงคลในดวงชะตา นะ ถือว่าอันนี้มันเป็นเคล็ดลับของอาจารย์เลยนะครับ เออ นะ หลายคนไม่รู้นะ โอเค เพราะฉะนั้นเคล็ดลับที่อาจารย์จะบอกคุณในคลิปนี้นะครับ สิบสอง ปีนักษัตร เพราะฉะนั้นนะครับ บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เอ่อ ของทุกดวงชะตา ทั้ง สิบสอง ปีนักษัตรนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องดูแลบ้านให้ดี ให้สะอาดสะอ้านนะครับ อย่าปล่อยให้บ้านรกรุงรังเข้าไว้ดีที่สุด นะ ต้องดูสวยงาม เออ อย่าปล่อยให้บ้านรกนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ต้องดูดีนะ สวยงาม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ บ้านแต่ละหลังเนี่ยทิศทางก็ต่างกันถูกไหม บ้านบางคนหันทิศนี้บ้านบางคนหันทิศนู้นทิศนั้น นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะมาพูดถึงบ้านแต่ละทิศนะครับซึ่งส่งผลต่อดวงชะตาของคุณนะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ทั้งแปดทิศเลยนะครับนะส่วนหนึ่งนะถ้าใครต้องการรู้โดยละเอียดนะครับคุณต้องมาดูดวงชะตากับอาจารย์อาจารย์จะบอกให้คุณอย่างเต็มที่นะครับว่าโดยพื้นดวงของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาเริ่มต้นที่ทางบ้านที่หันหน้าทางทิศตะวันออกกันก่อนเลยนะครับ งั้นดวงชะตาเนี่ยนะบ้านที่หันทางทิศตะวันออกเนี่ยนะเอ่อทิศนี้ก็ถือว่าเป็นทิศแห่งครอบครัว นะครับทิศแห่งความสุขนะอยู่กันแบบครอบครัวเป็นหมู่คณะ นะครับในเรื่องของการเงินการทองก็จะเข้าดีนะครับในทิศนี้ด้วยนะแต่บ้านในทิศนี้เนี่ยมักจะมีปัญหานะครับการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยในช่วงเช้า นะครับเออแต่ก็พอหลังเที่ยงบ่ายไปจนถึงเย็นแล้วอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับไม่ได้จะมีปัญหาอุปสรรคอะไรนะในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับเอออาจจะเป็นในเรื่องของบ้านทิศตะวันออกดวงอาทิตย์ขึ้นมันก็ร้อนนะนะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็พยายามดูบ้านเนี่ยเลือกบ้านเนี่ยหันทิศหันทางนิดนึงนะครับแต่บางคนหันไม่ได้ก็อยู่ทิศนี้นะเออเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามปรับอารมณ์ของตัวเองนิดนึงนะครับจะได้ดีในดวงชะตาถ้าท่านใดอยากรู้วิธีการแก้ไขนะครับเออก็ติดต่อมาดูดวงชะตากับอาจารย์ได้นะครับนะโอเคอันนี้มามาบ้านหันหน้าทิศต่อไปกันเลยนะครับบ้านที่หันหน้าทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับทิศนี้ก็ถือว่าเป็นทิศของแม่ นะครับเพราะฉะนั้นคือการดูแลเอาใจใส่ในทุกๆด้าน นะครับมีความกตัญญูนะออบอ้อมอารีดีนะครับเออต่อพ่อแม่ต่อผู้ใหญ่นะครับถ้าด้านการงานด้านอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยถือว่าจะดีในทิศนี้นะครับ และดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับคุณจะประสบความสำเร็จมีโชคลาภตามมาในภายหลังนะแต่ถ้าดวงชะตาใครโดยเฉพาะผู้หญิงซึ่งเป็นผู้หญิงโสดนะครับคือหลังจากการสมรสหรือแต่งงานไปแล้วชีวิตคุณจะค่อยๆดีขึ้นเปลี่ยนแปลงนะครับมั่นคงดีขึ้นตามลำดับนะมาถึงบ้านต่อมาเลยนะครับบ้านที่หันหน้าทางทิศใต้ นะครับก็ถือว่าเป็นทิศที่ดีนะเออเป็นทิศแห่งชื่อเสียงนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในสังคมนะครับมีเครดิตก่อนถึงจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะครับมีความร่ำรวยตามมาในที่สุดนะเพราะฉะนั้นในทิศนี้คุณจะต้องสร้างเครดิตนิดนึง นะครับโลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp ไฮไฟเนี่ยถือว่าดีในดวงชะตานะครับให้คุณพยายามติดต่อหรือโฆษณาเป่าประกาศหรือในสิ่งงานที่คุณทำเนี่ยให้คนรู้จักมากๆถึงจะดีในดวงชะตาของคุณนะครับมาถึงบ้านต่อมาเลยนะครับบ้านหันหน้าทางทิศเหนือ นะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยทิศเหนือก็ถือว่าเป็นทิศแห่งเต่านะแห่งเรือในเรื่องของการค้าขายดีนะครับเพราะฉะนั้นเป็นทิศแห่งกิจการการงานจะประสบความสำเร็จนะครับธุรกิจการค้าการขายก็จะเจริญรุ่งเรืองก่อนถึงจะร่ำรวยมั่นคงประสบผลความสำเร็จนะครับก็เปรียบเสมือนธาตุน้ำนะครับน้ำเคลื่อนไหวตลอดเวลานู่นนี่นั่นใช่ไหมเออสภาพคล่องมันจะทำให้ดวงชะตาของบ้านที่หันทิศเนี้ย นะครับจะมีโอกาสได้พบช่องทางลู่ทางต่างๆทางด้านของการงาน นะครับก็จะประสบผลความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นบ้านคุณหันหน้าทิศเนี้ยคุณจะต้องดูในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดวงชะตาคุณเนี่ยเข้ากับการงานอันเนี้ยได้ดีอย่างเต็มที่ให้คุณทำงานนี้ไปเลยจะประสบผลความสำเร็จและมั่นคงนะครับในดวงชะตาของคุณนะมาพูดถึงบ้านต่อมานะครับที่หันหน้าทางทิศตะวันตกนะครับคือบ้านหันหน้าทางทิศตะวันตกเนี่ยนะเอ่อคือถ้าคุณเปิดร้านค้ากิจการร้านค้าขายต่างๆซูเปอร์มาร์เก็ตมินิมาร์ทนะเออคุณก็มีโอกาสที่จะร่ำรวยนะครับประสบผลความสำเร็จนะเออชีวิตคุณก็อาจจะค่อยๆร่ำรวยตามมาก็ได้นะครับมีกินมีใช้เงินไม่ขาดมือไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับเออในดวงชะตาของคุณนะแต่ถ้าคุณต้องการที่จะให้ร่ำรวยมากยิ่งขึ้นถ้าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับการค้าขายร้านอาหารต่างๆนะครับกลางคืนโดยเฉพาะร้านอาหารกลางคืนเนี่ยนะเออให้คุณติดต่อมาดูดวงชะตากับอาจารย์ได้เดี๋ยวอาจารย์จะบอกเคล็ดลับสุดยอดไปให้นะครับนะต่อมานะครับบ้านที่หันหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับเออที่อาจารย์ได้ย้ำเน้นคุณเสมอมาที่ผ่านมาคือทิศเศรษฐี นะครับเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จมากมายนะครับเพราะทิศนี้เนี่ยถือว่าเป็นทิศแห่งธาตุลมแล้วก็ไม้ด้วยเช่นกัน นะอยู่ด้วยกันคุณจะมีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีร่ำรวยได้ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารต่างๆมีโอกาสได้รับข่าวดีอย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกคุณก่อนหน้านี้ นะครับในด้านของธุรกิจออนไลน์ต่างๆโลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp ไฮไฟ TikTok เนี่ยนะถือว่าดีในดวงชะตาของคุณถ้าคุณติดต่อเจรจาพูดคุยในด้านของธุรกิจจะดีในดวงชะตานะครับและทั้งดวงชะตาสิบสองปีนักษัตรนะครับเออถ้าบ้านของคุณอยู่ทิศนี้หันหน้าทิศนี้นะครับหิ้งพระของคุณหันทิศนี้นะถ้าคุณบูชามหายานพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ของอาจารย์เนี่ยนะครับแก้ปีชงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้คุณก็จะประสบผลความสำเร็จมีความร่ำรวยต่อไปด้วยเช่นกันนะครับในดวงชะตานะ ถ้าอะไรสนใจที่จะเช่าบูชาเนี่ยก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับคือราคาบูชาเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะก็จะมีบทสวดพระคาถากำกับไปด้วยนะครับเออกรอบสมบูรณ์กรอบสมบูรณ์นะผ่านพิธีกรรมปลุกเสกอันเป็นมงคลเรียบร้อยแล้วนะครับนะโอเคมาถึงบ้านทิศต่อไปเลยนะครับบ้านที่หันหน้าทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับคือในดวงชะตาในทิศนี้ถือว่าเป็นทิศอุปถัมภ์ นะครับในดวงชะตาเนี่ยจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณดีจะส่งเสริมให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับมีโอกาสร่ำรวยนะและทิศนี้นะครับทิศนี้เนี่ยคุณควรที่จะทำบุญช่วยเหลือสังคมถึงจะดีด้วย นะครับในเรื่องของการทำบุญนะบริจาคทาน นะครับคือการให้ทานเนี่ยยิ่งให้ยิ่งได้ในดวงชะตาคุณจะยิ่งให้ยิ่งได้รับมากขึ้นและจะมีโชคลาภมาจากหลายทิศทางเลยนะครับในดวงชะตาถือว่าดีนะและต่อมานะครับบ้านที่หันหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทิศนี้เกี่ยวข้องกับความรู้สติปัญญานักปราชญ์นะในดวงชะตาคุณเนี่ยเกี่ยวข้องกับหนังสือตำรับตำราต่างๆจะมีโอกาสร่ำรวยประสบความสำเร็จถ้าคุณรับข้าราชการรับราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆเนี่ยถือจะดีในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์พระสงฆ์แพทย์หมอนะครับอัยการผู้พิพากษาดีในทิศนี้นะครับแต่เกี่ยวข้องกับความรู้ต่างๆดีหมดนะฉะนั้นตามเกณฑ์ดวงชะตาถ้าบ้านคุณหันทิศนี้คุณจะต้องใช้ชีวิตตามขั้นตอนนะครับตามขั้นบันไดหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ควรข้ามขั้นนะข้ามขั้นแล้วจะมีปัญหาอุปสรรคอาจจะสะดุดได้นะครับใช้ชีวิตตามขั้นตอนหมายถึงคุณต้องเรียนรู้ฝึกฝนศึกษาวิชาความรู้ต่างๆเรียนให้จบก่อนเสร็จแล้วให้คุณเนี่ยนะครับก็ไปหางานทำที่มั่นคงนะพอคุณหางานทำมั่นคงได้แล้วนะครับเออนะคุณก็บวชให้พ่อแม่แล้วก็แต่งงานมีครอบครัวหลังจากนั้นไปแล้วดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีความมั่นคงมีความร่ำรวยตามมาในที่สุดนะครับสำหรับบ้านที่หันหน้าทางทิศนี้ในดวงชะตาของคุณนะครับดวงชะตาของท่านที่เกิดในปีนักษัตรปีขาลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นปีแห่งความสำเร็จจะได้รับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็มีโอกาสจะสูงขึ้นนะครับจะมีความรู้ความสามารถที่ดีมีสังคมที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ หรือคุณอาจจะมีเพื่อนฝูงซึ่งมีวิชาความรู้ความสามารถนะครับมีเพื่อนที่อายุมากกว่านะจะมีโอกาสได้พัฒนาในเรื่องของการติดต่อสื่อสารในด้านของการเดินทางต่างๆเป็นช่วงเวลาของความปีติยินดี เหตุการณ์หรือเรื่องราวต่างๆนะครับที่ไม่ดีมาได้ผ่านไปแล้วนะคือในดวงชะตาคนที่เกิดในปีขาลเนี่ยนะครับ ถ้าคุณยังอายุยังน้อยเนี่ยคุณต้องมีประสบการณ์ ในปีนี้คุณจะต้องเรียนรู้ประสบการณ์ให้ดีนะครับแต่ถ้าใครซึ่งอายุมากนะผ่านประสบการณ์มาอย่างโชคโชนนู่นนั่นคุณจะมีความมั่นคงที่ดีในดวงชะตาคุณสามารถผ่านได้ในช่วงปีนี้นะครับท่านจะต้องมีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงอ่อนน้อมถ่อมตนท่านจะรับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่มีคนรักให้เอ็นดูนะซึ่งทั้งในด้านของเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองโชคลาภสิ่งที่คุณคาดหวังแม้อาจจะล่าช้าไปบ้างไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายก็จะประสบผลความสำเร็จตามที่หวังไว้เป็นอย่างดีในดวงชะตาของคุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเออเดี๋ยวเปิดเปิดดวงก่อนนะคือในดวงชะตาของคนที่เกิดในปีขาลเนี่ยนะครับคือเรื่องดีๆมันมีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร คุณจะหาเงินหาทองเก่งอยู่แล้ว เพราะชะตาชีวิตในช่วงนี้เนี่ยคุณจะมีในเรื่องของเงินเงินทองทอง ในเรื่องของสังคมการติดต่อสื่อสารการเดินทางต่างๆ สิ่งที่คุณต้องระวังนิดนึงการเอาแต่ใจตัวเอง หรือความเสียหายเก่าๆอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณก็ได้นะในดวงชะตาของคุณนะครับเออถ้าสาถ้าคุณมีปัญหาแล้วสามารถแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้นะครับด้วยเหตุด้วยผลนู่นนี่นั่นอาจจะมีคนช่วยเหลือคุณอยู่แล้วไม่ต้องห่วงด้วยอิทธิพลของดวงดาวซึ่งส่งผลในดวงชะตาของคุณนะครับในปีนี้คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง นะแต่อย่างที่บอกตอนต้นเนี่ยถ้าคุณยังไม่มีประสบการณ์คุณก็ต้องเรียนรู้นู่นนี่นั่น นะครับนะคือถ้าดวงชะตาคุณในปีนี้คือดาวบาปเคราะห์ส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอยู่แล้ว นะครับในเรื่องของคดีความก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะให้มันให้มันเป็นไปตามระบบเข้าไว้ดีที่สุดไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรกับมันมากมายนักในดวงชะตาของคุณ นะครับเออก็สมมุตินะถ้าคุณมีคดีใช่ไหมคุณก็ไปฟ้องร้องอ่าตำรวจใช่ไหมเออแล้วมันก็ไปตามขั้นตอนตำรวจตำรวจไปอัยการอัยการส่งฟ้องคือให้ให้มันเป็นแบบนี้ดีที่สุดแต่ถ้าคุณจะเอาไปจ้างทนายโน่นนี่น่าอะไรคือมันอาจไม่เป็นไปตามเป้าก็ได้ในดวงชะตาคุณคุณอาจจะแพ้คดี ศาลอาจจะยกฟ้องเออมันจะเป็นอย่างนั้นนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนให้มันเป็นไปตามระบบดีที่สุดระวังการถูกกินรวบ หรือมีเรื่องเสียเงินอย่างไม่ควรจะเสีย นะครับเออนู่นนี่นั่นนะก็ต้องดูนิดนึงคุณจะต้องพิจารณาตัวเองว่าเอ๊ะไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย นะว่าคุณทำถูกหรือผิดเออถ้าคุณทำผิดก็โอเคไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายเสียก็คือเสียไปแต่ถ้าคุณทำถูกแต่ถูกรังแกหรือมีปัญหาอะไรถูกโกงอะไรก็ว่าไปนะให้ไปตามระบบตามขั้นตอนดีกว่าไม่ควรเป็นเร่งรัดรีบร้อนมากจนเกินไปอันนี้เข้าใจนะครับนะโอเคอันนี้มาพูดถึงในเรื่องของการงานของคนที่เกิดในปีขาลกันเลยนะครับคือการงานของคนเกิดปีขาลเนี่ยถ้าทำงานเกี่ยวข้องกับข้าราชการทหารตำรวจรัฐวิสาหกิจต่างๆถือว่าดีนะครับคือในเรื่องของงานของคุณเนี่ยจะดีตั้งแต่ประมาณช่วงไตรมาสแรก นะครับเออแต่ในช่วงของอ่ามกราอาจจะยังไม่ค่อยดีเต็มที่นักในดวงชะตาของคุณนะครับพอเข้ากุมภามีนาไปแล้วเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆพอกลางเดือนหลังเมษาไปแล้วเนี่ยดวงคุณก็จะยิ่งยิ่งดีมากขึ้นจะประสบความสำเร็จนะครับต่อมามาพูดถึงในด้านของการเงินนะครับคือการเงินของคนที่เกิดในปีขาลเนี่ยจะดีมากๆเลยหลังเมษาไป ราบรื่นสภาพคล่องทางด้านการเงินดีขึ้นทำอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จ นะครับถึงว่าจะมีรายจ่ายอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะมีรายรับเข้ามาเป็นอย่างดีดวงคุณถ้าทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับสังคมคนเยอะๆการเดินทางการขนส่งการท่องเที่ยวติดต่อประสานงานนู่นนี่นั่นถือว่าดีมาก นะครับในดวงชะตาในเรื่องของสติปัญญาความรู้ความสามารถสื่อโลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp ไฮไฟ TikTok เนี่ยก็ยังดีอย่างต่อเนื่องไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับแล้วยิ่งดวงชะตาคุณเนี่ยถ้ายิ่งเดินทางไปแสวงหาโชคลาภทางไกลหรือต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นโอกาสที่ดีในดวงชะตาของคุณถ้าคุณจะไปเสี่ยงโชคหรือซื้อลอตเตอรี่ก็ไปมูให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จนะครับในดวงชะตาของคุณแต่สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังไว้นิดนึงเพราะหลังจากช่วงกลาง เดือนเมษาไปแล้วชะตาชีวิตของคุณเนี่ยให้ในเรื่องของครอบครัวก็ต้องระวังไว้นิดนึง นะคะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนู่นนี่นั่นนะคือถ้าดวงชะตาใครดีคุณมีโอกาสได้รับมรดกหรือทรัพย์สินหรือเงินทองมาแบบแปลกๆชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันอยู่ดีๆก็ได้มาเฉยอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับแต่ถ้าดวงชะตาใครไม่ดีเนี่ยต้องระวังนะ เอออาจจะมีปัญหาในเรื่องครอบครัวมีเรื่องยุ่งๆมีเรื่องหงุดหงิดในครอบครัวนู่นนี่นั่นปัญหาอุปสรรคต่างๆก็ต้องใจเย็นพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้ก็จะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณนะครับนะต่อมาเลยครับจะมาพูดถึงในด้านของความรักนะของคนที่เกิดในปีขาลนะครับคือคนเกิดปีขาลเนี่ยถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะความรักของคุณเนี่ยนะครับก็จะมีความมั่นคงดีขึ้นแต่คุณต้องพยายามอยู่ในศีลในธรรมเข้าไว้ดีที่สุดให้ระวังในเรื่องของมือที่สามหรือในเรื่องของชู้สาวมันก็จะมีเข้ามาด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดในปีขาลนะถ้าคนโสด คนโสดต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะครับอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจมากจนเกินไปเพราะในดวงชะตาตามเกณฑ์ดวงของคุณเนี่ยจะช่างคิดช่างฝันให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกของตัวของตัวของคุณเองนิดนึงทั้งหญิงทั้งชายนะครับให้ระมัดระวังการถูกข่มขืนเออคุณต้องดูแลตัวเองนะแหมถ้าผู้ชายโดนข่มขืนเนี่ยเสียเชิงชายหวังอุ่นหมดนะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตาของคุณนะครับนะแหมเวลาทายเรื่องพวกนี้นะก็ต้องมีคนชอบมาถามนะเอ้ยจะแบบไหนได้อย่างไรนู่นนี่นั่นนะอืมได้อย่างไม่คาดฝัน <laughs> รวดเร็วทันใจเออไม่คาดคิดไม่คาดฝันโอ้โหมันเร็วมากอะนะก็แบบกระทันหันนะก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงอย่างคำอุทานที่เขาชอบพูดนะตายแล้วอะไรเงี้ย <laughs> โอ้ my god อะนะเออหรือไม่ก็เฮ้ยพลาดท่าเสียทีได้อย่างไรตกหลุมพรางแล้วแหมเหมือนละครเลยน้ำน้ำเน่า <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยครับดวงชะตาของคนที่เกิดในปีขาเนี่ยนะคุณดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงแต่ก็พยายามอดทนนะเออถ้าคุณสามารถอดทนได้คุณจะประสบความสำเร็จ มีความมั่นคงที่ดีในดวงชะตาของคุณนะโอเคอันนี้ครบแล้วของคนที่เกิดในปีขาลนะครับก็อย่าลืมพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้นิดนึงจะดีในดวงชะตานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ